สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูฟ้า วันนี้ครูฟ้ามีนิทาน กราบพระบาทเรื่องตุ๊กปอง ภาพเปรมาจาตุกัญญาประทีป ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองสองพี่น้องพนมมือไหว้ ในหลวงพระราชินี ทรงเกษมเปรมปรีในภาพแขวนไว้ พระพักตร์ผ่องพรรณงามพริ้ง พระโอษฐ์แย้มยิ้ม พระเนตรแจ่มใส ทรงโบกพระหัตถ์ซ้ายขวา หมู่มวลประชาปลื้มปริ่มอิ่มใจ พ่อแม่เล่าเรื่องพระองค์ ลูกนั่งตัวตรงอย่างตั้งใจ ในหลวงพระราชินี สององค์ทรงมีความรักยิ่งใหญ่ ทรงรักชาวไทยทุกคน ทุกแห่งทุกหนทุกทิศทั่วไทย ภัยแล้งน้ำท่วมน้ำหลาก เหน็บหนาวลำบาก อดอยากยากไร้ ทรงเยี่ยมพระสงฆ์นิกร ดับหนาวคลายร้อนผ่อนทุกข์สุขใจ ทางรถทางเรืออากาศ ดำเนินพระบาททรงดั้นด้นไป ในหลวงเสด็จทุกที่พระราชินีเสด็จเคียงใกล้ ทรงงานอย่างไม่เหนื่อยเหน็ด สององค์เสด็จเคียงบ่าเคียงไหล่ ทำนุบำรุงฟุ้งเฟื่อง เกษตรรุ่งเรืองอยู่คู่คนไทย ธรรมชาติท่านทรงฟื้นฟู คนไทยจึงอยู่ร่มเย็นร่มใจ คนไหนเจ็บไข้ได้ป่วย พระองค์ทรงช่วยรักษาหายได้ หน่วยแพทย์พระราชทาน เด็กๆเล่าเรียนเขียนอ่าน พระราชทานทุนเด็กยากไร้ ทรงส่งเสริมศาสนาทุกศาสดาในประเทศไทย ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม พระองค์ทรงนำทำตัวอย่างไว้ ศิลปะวัฒนธรรม ชาติไทยเลิศล้ำ ไม่แพ้ชาติไหน พระองค์ท่านทรงดนตรี เสนาะเพราะดี กวีจับใจ พระองค์ทรงเล่นกีฬา งดงามสง่ากีฬาเรือใบ พ่อแม่ลูกๆก้มกราบพระบาทในภาพด้วยซาบซึ้งใจ พระบารมีคุ้มเกล้าปกเกตป้องเราปวงชนชาวไทย จะขอเป็นข้ารองบาท พระองค์ทุกชาติทุกชาติชาติไป ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆนิทานเรื่องนี้เป็นพ่อหลวงของเรานะคะ เป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระราชินีนะคะ เด็กๆลงไปดูนะคะ ไปหาภาพให้คุณพ่อคุณแม่ลงนาเอารูปมาดูนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ พ่อหลวงของเรา หรือว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ วันนี้ครูฟ้าขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ